ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดังคุงพร้อมแล้วไปชมกันเลยเย้ สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับเกม pubg นะครับ pubg Player Unknown Battleground นะฮะ pubg พี ซี นะฮะ ในคอมนะฮะ เห็นอย่างนี้ อย่าบอกว่า mobile นะฮะ เป็น พี ซี นะฮะ ศพแรก อ้าว แตกแล้วครับ ทุกคนทีมเราได้นะ first blood แจมเพื่อน ไป ตอนนี้เราจะมาแบกทีมหรือจะมาเป็นตัวทวงทีมกันนะ นี่ก็อยู่กับปืนสกา L นะครับผมสกาสกาสกา L เอ้ย ตอนนี้เรายังไม่เห็นใครนะครับ เราต้องหาคนก่อนนะครับผม หาไปครับ ปาระเบิดไปแล้ว แต่ไอ้สัตว์ มา อยู่ไหนกันเอ่ย อย่าแอบกันสิจ้าน้องจ๋าอย่าแอบกันสิจ้าน้องจ๋าอยู่ไหนกันวะ อยู่ไหนกันนะ อยู่ไหนกันนะ เฮ้ย เจอแล้ว เฮ้ย วิ่งเหรอ มึงวิ่งเหรอ มึงวิ่งเหรอ มีหลอดเนี่ย เรียบร้อยครับ แตกสี่ครับผม ตายสี่ตัว เฮ้ย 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 อยู่ไหนกัน เฮ้ย เจอแล้ว โอ้โห โอ้โห กูโดน surprise motherfucker ตายครับผม มา กูเกิดใหม่แล้วกูจะกลับมาล้างแค้นพวกเจ้า ฮ่าฮ่า สิงปืนโตโดนพ่อตาปืนโต นะครับ เราก็จะหาคนต่อไปนะครับ เฮ้ย เฮ้ย กูเจอแล้วต้องมาได้หัวแตก มึง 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 เฮ้ย เรียบร้อยครับ แตกครับผม ห้าตัว คิดว่าจะหลบพี่พ้นเลยน้อง ยังเหลือไปล้านปี ยังเหลือไปล้านปี ฮึม อืม ไปไหนกันวะ คิดว่าจะรอดพ้นเหนือ เอ้ย นี่ว่าจะรอดพ้นสายตาพี่ไปได้นะจ๊ะน้อง คิดว่าน้องจะแอบพี่ได้แล้วในเกมนี้นะ เฮ้ย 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 อะไรแวบๆตรงนั้น อะไร เอ้ย โอ้โห มาหนังเดินหลอยแม่งเลยหลอยมึงตาย เรียบร้อยครับ แตกตายคาที่สัตว์เดินไปดูตามมาตาเรือนี่คือบทเรียน นี่เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โหตกใจเพื่อนตัวเองแม่ง เดินออกมาไม่ มันน่าซะจริงๆ เอ้า ไม่โจย เป็นไหนกันวะ เฮ้ย เฮ้ย เงาอะไรวะน่ะ เฮ้ย เงาอะไรอ่ะ เฮ้ย โห มึงวิ่งมาขนาดนี้ไม่ดูตามมาตะเรืออีกแล้วไอ้เวนตายเรียบร้อยแตก <laughs> ทำไมเพื่อนไม่เดินไม่ดูตามมาตะเรืออย่างนี้ล่ะฮะ ก็โดนหลอยง่ายๆเลยสินะอย่างเงี้ย โง่ ฮ่าฮ่า ตอนนี้เราอยู่ดันไหนกันนะ เป็นไหนกันเลย เฮ้ยเฮ้ยผมเจอแล้วเจอแล้วหัวแตกดันไงครับลั่นแตกสองหัวแตกครับ เรียบร้อยครับผม เพื่อนมันอยู่แถวนี้หรือเปล่า เพื่อนมันอยู่แถวนี้ใช่ไหม เฮ้ย กูว่าแล้ว นั่นไง โห เออฟาลูมีข้าด้วย หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายแล้วชอบอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆรับชมด้วยล่ะ